สำหรับ การแข่งขันที่มีในวันนี้เนี่ยเรามีนักกีฬามาทั้งสิ้น 200 กว่าคนนะครับถ้ารวมผู้ปกครองรวมโค้ชเนี่ยก็มีมากพอสมควรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะเป็นเวทีแจ้งเกิดสำหรับนักกีฬาหน้าใหม่ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบสมาคมเนี่ยยังต้องการนักกีฬาเยาวชนนะครับที่จะลงส่งเพิ่มเติมในแต่ละรุ่นที่สมาคมยังต้องการก็เวทีนี้ก็จะเป็นอีกสนามหนึ่งซึ่งสามารถที่จะหานักกีฬานะครับเพื่อจะไปส่งแข่งในรายการที่มีขึ้นครับสัปดาห์หน้าก็มีแมตช์ใหญ่นะครับเป็นมหกรรมใหญ่นะครับเป็นกีฬามหาวิทยาลัยโลกเราก็ส่งนักกีฬาไปนะครับแล้วก็ในปลายเดือนนะครับก็จะมีการแข่งขัน ยุวชนเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่คูชิงมาเลเซียนะครับก็อยากจะให้ แฟนๆนะครับกีฬาเทควันโดนะครับติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ไปให้กับพี่น้องนักกีฬาชาวไทยที่กำลังจะออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ